วันนี้มาตรวจหน้าอกครบหนึ่งเดือนค่ะ สี่ร้อยซีซี ของ Motiva ค่ะ หน้าอกเดิมไม่มีเนื้อนมเลยค่ะ เหมือน ผู้ชาย โดนเพื่อนล้อเพื่อนแซวว่า หน้าอกแบนมาก เหมือนหันหลังคุยกันเลย รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นในการใส่เสื้อผ้าสวยๆ กล้าโชว์กว่าเมื่อก่อนค่ะ โรงพยาบาลสวยสะอาด แล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ แล้วก็พูดเพราะเป็นกันเอง ดูแลดีมากค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนที่อยากกำลังศึกษาหาดูอยากทำหน้าอกค่ะ เชิญชวนที่มาทำได้ที่เลอลักษณ์เลยค่ะ ทำแล้วสวยจริงมีความมั่นใจ ชอบมากค่ะ